สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ Sanook Cook สนุกค
สนุกคิิดค่ะ
ดค่ะ
พี่ปาล์มนะคะ
น้องไข่มุกค่ะ
ไข่มุกหนูรู้ไหมลูกว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
น่าจะทำเกี่ยวกับเมนูเรื่องไข่ค่ะ
ใช่ ไข่เนี่ยนะมีประโยชน์มากๆเลยนะลูก นอกจากจะเป็นไขมันดีแล้วจะเป็นโปรตีนที่เราหาง่ายที่สุดตามท้องตลาด เพราะฉะนั้นเราสามารถกินได้ทุกวันเลยนะคะ ไข่เช้ากลางวันเย็นกินได้เลย ทุกครั้งที่หนูต้องการโปรตีน หนูสามารถทำเมนูไข่ได้ทุกชนิดเลย หนูรู้ไหมคะว่าข้างหน้าเรามีไข่อะไรบ้างไข่มุก
อันนี้น่าจะเป็นไข่ลูกเขยค่ะ แล้วก็มีไข่พะโล้ค่ะ มีไข่ดาวใช่ไหมคะ
ไข่ ไข่ดาวลูก
ไข่ดาวแล้วก็เป็นไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ดต้มค่ะ เราจะสังเกตว่าเป็นไข่เป็ดเพราะว่าเนื้อข้างนอกจะขาวเป็นพิเศษและข้างในก็จะสีเข้มๆเลยจะออกแดงๆค่ะจะไม่เหมือนไข่ไก่
อ๋อ
ค่ะ อันนี้
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวน่าจะเป็นเมนูโปรดของเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ไข่เจียวเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ผักผลไม้หรือว่าอะไรลงไปในไข่ได้นะคะ เวลาเราทอดให้เด็กๆทาน ไข่มุกหนูกินไข่บ่อยปะคะ
กินทุกวันเลยค่ะ บ้านหนูเลี้ยงไก่ค่ะ
อุ้ยอย่างนี้หนูต้องเก็บไข่ทุกวันเลยสิคะ
ไม่ค่ะ บ้านหนูเลี้ยงไก่ชนค่ะ ปู่หนูเลี้ยงค่ะ
<laughs> ปูหนูเลี้ยงวันนี้พี่ยามเตรียมไข่มาเยอะมากเลยนะคะไข่มุกนอกจากอาหารที่พี่ยามเตรียมมาวันนี้แล้วหนูอยากให้พี่ยามสอนทำอะไรบ้างคะ
อยากให้สอนทำ Omelette ค่ะ
Omelette วันนี้เราจะมาทำ Omelette กันง่ายๆเลยนะคะหนูเคยทำ Omelette กินเองหรือเปล่าลูก
เคยทำค่ะแต่ไม่ทุกที
<laughs> ไม่ทุกทีเริ่มตกใจละไม่รู้วันนี้จะไหม้หรือเปล่าไหม้หรือไม่ไหม้น่าจะขึ้นเกี่ยวกับไฟนะคะเดี๋ยวเรามาลองทำดู
ค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำ Omelette กันง่ายๆเลยนะคะด้วยส่วนประกอบไม่กี่อย่างเหมือนเดิมค่ะ มาค่ะไข่มุกเรามาทำ Omelette กันส่วนประกอบในการทำ Omelette นะลูกไข่เลยพี่อมจะบอกว่าที่พี่อมบอกตั้งแต่แรกว่าไข่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นถ้าหนูเลือกส่วนประกอบที่ถูกต้องอาหารมื้อนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับหนูไปเลยนะคะก็คือเรามีไข่เรามีชีสนะคะให้พลังงานเรามีนมให้แคลเซียมแล้วก็โปรตีนแล้วก็มีแฮม เป็นเนื้อสัตว์ของวันนี้นะคะแล้วเราก็มีเนยสำหรับการที่เราจะทำให้อาหารในกระทะเราสุก
อันนี้ชีสมันคือชีสอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นสไลด์ชีสนะคะซึ่งปกติสไลด์ชีสเนี่ยเราสามารถทำแซนด์วิชได้ด้วย นะคะคือมันจะมีชีสหลายอย่างมากเลยที่สามารถกินสดได้แล้วก็สามารถที่จะเอาไปประกอบอาหารที่ทำให้สุกได้ด้วยเพราะฉะนั้นชีสอันนี้ทำได้2ประเภทเลยค่ะคือทั้งกินสดแล้วก็ใส่ลงไปในอาหาร นะคะหนูเคยตอกไข่หรือยัง
เคยแล้วค่ะ
โอเคตอกเลยลูก4ฟองวันนี้เราใช้4ฟอง
สีฟอง
4ฟองเพราะเราอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เผื่อคุณพ่อคุณแม่ทานด้วย ค่ะ
ถ้ามีเปลือกไข่เข้ามาด้วยก็อย่าว่ากันนะคะ
ไม่เป็นไรลูกคนเราครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามบางครั้งพี่ยามยังทำแล้วมีเปลือกไข่อยู่ยังมีเปลือกไข่หลงเหลืออยู่เลยลูก สวยมากไข่ไม่แตกเลยอ๋อเวลาพูดคำว่าไข่ไม่แตกปุ๊บไข่แตก
<laughs>
<laughs> ไข่แตกเลยลูก โอ้ยอันนี้มีเปลือกไข่ใส่ลงไปจริงๆด้วย
โอ้ย <laughs>
<laughs> เป็นอย่างที่เราคิดเอาไว้อ่ะฟองสุดท้ายค่ะ ฟองสุดท้ายลูก
ฟองสุดท้าย
ใช้ตรงนี้ได้ อุ้ยไข่แตกเอาให้หมดลูกเอาไข่ออกให้หมดลูก
ฮีมีเปลือกไข่ด้วย
มีเปลือกไข่ใช่ไหม
<laughs>
โอเค
เย้ได้มาแล้ว
ได้แล้วทุกคนปลอดภัยแล้วค่ะเราปลอดภัยแล้ว <laughs> ไม่มีเปลือกไข่แล้วเดี๋ยวตอนจบของรายการนะคะเราจะบอกว่าเปลือกไข่อันนี้เราเอาไปทำประโยชน์อะไรได้อีกนะคะไข่มุกคิดว่าสิ่งที่เราทำยากหรือเปล่าลูกวันนี้
มันน่าจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นหนูแค่เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนะคะใส่ลงไปก่อนใส่ลงไปเนี่ยเราตีไข่ก่อนลูกทำเหมือนไข่เจียวหนูชอบกินชีสไหมคะ
ชอบมากค่ะ
ใส่ทั้งหมดได้เลยลูก ใส่ชีสลงไป ใส่ให้หมดลูกเราจะได้ไม่ ทิ้งอาหารทีนี้หนูก็ใส่นม
นมน่าจะใส่ง่ายนะคะ
ใช่ใส่ง่ายแต่ไม่ต้องใส่หมดนะลูกโอ้ได้แล้วพอละโอเคคือสังเกตนะคะอาหารที่ปาล์มสอนเด็กๆในรายการเนี่ยปาล์มไม่อยากให้มีการชั่งตวงวัดนะคะเพราะอันนี้คือแล้วแต่คนว่าเราจะชอบยังไงเด็กจะได้เรียนรู้ด้วยว่าใส่เยอะอ๋อเดี๋ยวไข่มันจะเหลวเกินไปหรือใส่น้อยไข่ก็จะหนาเกินไปแต่สุดท้ายแล้วเรามารวมกันนะคะอาหารยังไงก็ไม่เสียรสชาติค่ะหนูชอบกินแฮมหรือเปล่าคะ
ก็ชอบค่ะ
ใส่แฮมลงไปลูก
ขอชิมหน่อยได้ไหมคะ
แฮมก็เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่เราสามารถกินสดได้เหมือนกันนะคะชิมได้ลูกชิมได้
อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อโอเคกินใส่เข้าไปเลยลูกใส่ได้เท่าที่เราอยากจะใส่ โอเคคนเลยลูก ใช่ค่ะคนอันนี้ก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านนะคะสามารถที่จะใส่ผักลงไปในไข่ได้เลยนะคะเพื่อที่จะให้เด็กได้กินผักด้วยแต่วันนี้ปามก็เอาทุกอย่างที่ไข่มุกชอบมารวมกันนะคะเรามาอุ่นกระทะให้ร้อนนะคะ นี่ไฟไม่ต้องแรงมากนะลูก ประสบการณ์การทำออมเล็ตไหมจะได้ ครั้งนั้นแล้วก็จะไม่มีอีกเลย
<laughs>
<laughs> โอเคแล้วนี่เราก็จะใส่ อะไรเอ่ย
เนยค่ะ
ใส่เนยลงไป นี่เนยจะทำให้สุกนะลูก ช่วยให้ออมเล็ตเราสุก ปกติที่บ้านหนูกินออมเล็ตใส่อะไรคะ
ออมเล็ตใส่ชีสค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบน่าจะใส่แฮมบ้างใส่ปูอัดบ้างค่ะ
โอ้ใส่ปูอัดก็ได้ค่ะโหดีเลย นี่ไข่มุกเห็นไหมว่ามันจะเป็นฟองๆนิดนึงลูกแปลว่ากระทะได้ละ
ไข่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
ใส่ลงไปเลยลูกระวังอย่าให้มือโดนกระทะนะคะ
แป๊บนึงค่ะหนึ่งสอง โอ้
ใช่ ไข่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ4ฟองกินกันทั้งครอบครัวเลยไข่มุก <laughs> คุณพ่อคุณแม่ไข่มุกชอบกินออมเล็ตไหมคะ
ก็ชอบนะคะ
โหคราวนี้หนูก็ต้องทำ ออมเล็ตให้พ่อกับแม่ทานได้เลยที่บ้าน
ใช่ค่ะ ปกติที่หนูกินใช่ไหมคะ เวลาเอาลงไปแล้วแม่ก็จะคนๆๆยีๆไปเลยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วการทำอาหารเนี่ยรู้ไม่ว่าจะเป็นออมเล็ตไข่คนหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยทำตามวิธีที่เราชอบแค่เราเลือกวัตถุดิบนะคะที่ถูกต้องให้เขาไปทำเองได้เลยอันนี้ก็เป็น สอนในไอเดียในการทำ ออมเล็ตเท่านั้นเองสมมติถ้าน้องๆเนี่ยอยากจะไปยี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 ตามสบายเลยนะลูกค่ะสุดท้ายแล้วอาหารที่หนูเลือก ทำเองเนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำไมเราถึงต้องทำอาหารทานเองบ้างคะ
เพราะว่า มันเราจะเลือกสามารถเลือกอาหารที่มีประโยชน์ได้เหรอคะ
ใช่
ตอนนี้ทำไมพี่ปาล์มถึงเขี่ยไข่เข้ามาล่ะคะ
ใช่เมื่อกี้ที่พี่แอมบอกหนูนะคะเราก็จะเริ่มเอาเข้ามาอย่างนี้เพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อสุกแล้ว เห็นไหมข้างๆมันจะยิบยิบก่อนเลยลูกเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เออแปลว่าสุกแล้วออมเล็ตเนี่ยนะคะเรากินทั้ง สุกดีเลยก็ได้นะคะหรือไม่เราก็ทำเป็นดิบนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยถ้าดิบนิดนึงก็ไข่ก็จะ
ก็จะแบบนิ่มๆหน่อย
นิ่มนิ่มๆหน่อยใช่
แต่เวลาที่น้องไข่มุกกินใช่ไหมคะ กินกับซอสมะเขือเทศค่ะ
กินกับซอสมะเขือเทศอ๋อเดี๋ยวเราก็ได้ชิมอันนี้อาจจะไม่ต้องกินกับซอสมะเขือเทศเลยก็ได้ลูกปกติหนูชอบสุกๆหรือว่า
ประมาณดิบๆนิดนึงนิ่มๆอะค่ะ
นิ่มๆนิดนึง นิ่มๆนิดนึงนะคะโอเค นี่แล้วเราก็พลิกปุ๊บ มันเป็นออมเล็ตแล้ว
อุ๊ยสีสวยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วเราก็ปิดทำไมเราถึงรีบปิดมันรู้ไหมเพราะว่าเราปิดปุ๊บอะค่ะไข่ก็ยังสุกอยู่เพราะว่ากระทะมันร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้สุกอีกนิดนึงก็คาไว้ในกระทะได้แต่ถ้าหนูชอบกินสุกไม่มากเราก็เลื่อนมาใส่จานทันทีเลย
ไม่รู้
ความร้อนก็จะไม่เยอะ
โอ้น่ากินมากๆเลยค่ะ
ว้าว โหขอบคุณมากค่ะเป็นกำลังใจอีกแล้ว นี่หนูอยากชิมเลยไหมคะ
ได้ค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้อร่อยเลยไม่ต้องใส่ซอสเลยค่ะ
ทีนี้หนูอยากทำเมนูอะไรอีกลูก
ไข่มุกอยากทำไข่กระทะค่ะ
ดีเลยค่ะเพราะว่าไข่กระทะที่เราจะสอนเด็กๆทำวันนี้นะคะเป็นไข่กระทะอย่างง่ายนะคะและคุณค่าทางอาหารครบค่ะมีทั้งผักไข่นะคะแล้วก็โปรตีนด้วยค่ะ
นี่คือไข่ นี่คือกระทะ นี่เหรอคะคือเมนูของวันนี้
<laughs> ไข่กระทะค่ะใช่เกือบใช่แล้วลูกแต่เราต้องทำให้ทุกอย่างสุกในกระทะก่อนเรามาเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวหนูดูไปด้วยแล้วเราก็ทำไปพร้อมๆกันเนาะเหมือนเดิมเลยลูกอุณหภูมิไม่ต้องสูงมาก หนูรู้ไหมทำไมพี่แอมถึงชอบพูดคำว่าอุณหภูมิไม่ต้องสูงมาก
ไม่รู้เลยค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยเวลาเราทำอะไรครั้งแรกหรือว่าเราทำอะไรกับเด็กๆพี่แอมอยากให้ทุกคนระมัดระวังนะคะในการใช้เตา มันค่อยๆสุกไม่เป็นไรลูกสุกช้าสุกเร็วก็สุก
และทำไมต้องใส่เบคอนทำไมไม่ใส่น้ำมันแทนล่ะคะ
อ๋อเพราะพี่อามอยากให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้น้ำมันไม่เยอะเนี่ยนะคะใช้จากเนื้อสัตว์ก็ดีนะคะน้ำมันหมูเป็นน้ำมันที่ดีนะคะแต่จะต้องทำปุ๊บแล้วก็ทานทันที นะคะถ้าอยู่นานอาจจะเป็นไข่ลูกเรามาตอกไข่กันคนละฟองเข้าไปเลยลูก
ได้ค่ะ
ระวังนะอย่าโดน อู้ดีมากลูกเอามาใส่นี่เลยเดี๋ยวเราไปทำปุ๋ยต่อ หนูชอบกินไข่สุกหรือไม่สุกลูก
ก็ สุกๆแบบไม่มากค่ะ
โอเคทีนี้เราก็จะมาใส่หมูทรงเครื่อง
เยอะไหมคะ
หนูชอบหมูทรงเครื่องเยอะไหม
ก็กลางๆค่ะ
โอเคใส่ลงไปเลยลูกใส่ลงไปสักช้อนหนึ่งก็ได้ถ้าหนูชอบกลางๆหมูทรงเครื่องวิธีทำนะคะเอาหมูไปรวนกับน้ำมันนะคะ 2ช้อนได้ลูกเอาไปรวนกับน้ำมันนะคะแล้วก็ใส่ซอส
เอา 2ช้อนได้ไหมคะ
นะคะใส่ซอสดำ แล้วก็ซอสถั่วเหลืองค่ะแล้วก็ใส่ผัก เท่าที่เราอยากใส่แต่อันนี้ปั๊มใส่แครอทนะคะข้าวโพดแล้วก็ถั่วลันเตาลงไปในหมูทรงเครื่องของปั๊มด้วยนะคะทีนี้เราก็ใส่ผักลงไป
ผักไข่ยังไงล่ะคะ
ใส่ลงไปเลยลูกผักเหมือนใส่ผักสลัดเลือกผักที่หนูชอบใส่ลงไปก็ได้
อันนี้ผักกาดใช่ไหมคะ
ผักกาดแก้วลูกค่ะใส่ลงไปเลย อันนี้ผักกาดแก้วผักเขียวจัดดีมากเลยนะคะผักแคล
ผักแคล
ผักแคลเนี่ยเป็นผักที่มี high fiber high วิตามินลูก นะคะใส่มะเขือเทศลงไปนิดนึงไหม
ได้ค่ะ
นี่อันนี้เป็นผักที่ป๊อปอายกิน
จริงเหรอคะ
ผักโขม <laughs> จริงค่ะ
ป๊อปอาย
หนูเกิดทันป๊อปอายหรือเปล่า
แม่เคยให้ดูอยู่ค่ะ
ใส่มะเขือเทศนิดนึงโอเค นี่เร่งเครื่องนิดนึง
ป๊อปอายจะได้ตัวสูงแข็งแรงและก็ ใหญ่ตัวใหญ่กล้ามเยอะด้วย
ตัวใหญ่และกล้ามใหญ่ด้วยค่ะโอเคเห็นไหมบุงบุงนิดนึงแล้วก็ปิดแล้วก็ครอบด้วยฝาแป๊บหนึ่งค่ะรอให้ผักสุก ที่พี่อามทำให้ผักสุกอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรหนูจะได้ทานง่ายขึ้นนะคะอย่างผักแคลเนี่ยสมมติว่าถ้าเราจะให้เด็กๆกินเนี่ยนะคะก็คือผักแคลเนี่ยถ้าสดนะคะกินได้ไม่เกิน1กำมือต่อวันนะคะสมมุติว่าถ้าสุกเนี่ยหนูกินได้เยอะๆเลยพี่อามปิดเตาแล้วนะ ปิดเตาเพื่อที่จะให้ผักสุกเองโดยธรรมชาติไม่งั้นมันก็จะสุกเกินไปมันก็จะนิ่ม โอเค หนูคิดว่าดูดีแล้วยัง
ดูดีแล้ว
เวลาหนูจะเสิร์ฟไข่กระทะไปให้พ่อกับแม่กินเนี่ย หนูจะต้องลองกระดาษทิชชู่นิดหนึ่งนะลูกแล้วเป็นแบบนี้โอเค
หน้าตาดีมากเลยค่ะ
<laughs> ปาล์มก็จะใส่สลัดงาลงไปด้วยนะคะ สลัดงาเนี่ยเป็นสลัดน้ำสลัดญี่ปุ่นซึ่งเด็กๆคุ้นเคยอยู่แล้วก็ทานง่ายเด็กๆจะได้ไม่ต้องใช้ซอสอย่างอื่นด้วยเดี๋ยวลองให้ไข่มุกชิมนะคะว่าไข่มุกจะว่ายังไงบ้าง
ปกติหนูทานกับขนมปังอะค่ะ
<gasps> ใจตรงกันเลยเพราะวันนี้พี่ปาล์มเตรียมขนมปังกระเทียมไว้ด้วยค่ะ มาแล้วค่ะขนมปังกระเทียมร้อนๆ
ลงมือแล้วนะคะ วันนี้จะกินผักให้ดูค่ะ
<laughs> ดูซิว่าเวลาผักเวลาเราเอาไป ทำให้มันสุกเนี่ยจะกินง่ายขึ้นหรือเปล่า
อร่อยนะคะ
ใช่เห็นไหมหนูไม่ต้องกินกับซอสมะเขือเทศเลยคราวนี้
สลัดงาอร่อยมากเลยค่ะ จะบอกนะคะเหมือนกิน สุกี้เลยค่ะ
<laughs> เหมือนกินสุกี้เลยลองกินไข่หรือยังลองกินไปที่เบคอนหรือยัง ขนมกัน อันนี้นะคะทำง่ายจริงๆถ้าเราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยนะคะเราก็ใช้เวลาทำประมาณแค่ 2-3 นาทีเองค่ะ ปกติถ้าใครอยากจะทำหมูทรงเครื่องนะคะให้เป็นฝรั่งสไตล์นิดนึงก็เปลี่ยนจากซอสดำเป็นซอสมะเขือเทศแค่นั้นเองค่ะที่เราใส่ลงไปในกระทะนะคะยังไม่มีอะไรที่ผ่านการปรุงเยอะเลยนะคะ มีแค่สลัดงาซึ่งสลัดงาเนี่ยเราทำเป็นสลัดใสก็ได้โดยการใช้น้ำมันมะกอกนะคะแล้วก็ผสมมะนาวนิดนึงนะคะสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยลงไปเขย่าให้เข้ากันแค่นี้เราก็จะได้สลัดเพื่อสุขภาพแล้วค่ะ
นี่ค่ะเราจะมาชิมเบคอนนะคะ
ชิ้นใหญ่ด้วย <laughs> ที่ปามใช้เบคอนนะคะเพราะปามหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันชนิดอื่นด้วยจะได้ง่ายสำหรับเด็กและเด็กจะได้รู้ด้วยว่าไขมันสัตว์เราก็กินได้นะคะนักโภชนาการเขาบอกว่าเราไม่ใช่ว่ากินไขมันไม่ได้นะคะที่น่ากลัวคือ trans fat นะคะแต่ fat เรากินได้นะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้เด็กเข้าใจด้วยว่าไขมันที่มาจากสัตว์เนี่ยเรากินได้แค่วิธีการเก็บรักษาเท่านั้นเองหลังจากที่เราได้ไขมันมาแล้วเนี่ยวิธีการเก็บรักษาอาจจะมีขั้นตอนที่ ยุ่งยากนิดนึงแต่อันนี้เวลาเราได้ไขมันจากเบคอนปุ๊บเราก็ทำอาหารให้เด็กกินเลยอันนี้ก็คือปลอดภัยค่ะ
ชิมขนมปังกระเทียมนะคะ
ชิมเลย อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยค่ะมันกรอบมาก
ค่ะ
กลิ่นกระเทียมขึ้นมา ในปากมันก็หอม มากค่ะมันเข้ากันดีมากเลยค่ะกับไข่กระทะค่ะมันอร่อยอีกแล้วหนูอยากทำเป็นอีกแล้วค่ะ
โชคดีจังเลยวันนี้พี่อมมีขนมปังแบบนี้มีที่บ้านอีกนะคะเดี๋ยวพี่อมสอนให้ทำเลยนะคะหลังจากที่เรากินเสร็จไข่มุกจะได้เอาไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านด้วย
นี่นะคะคือสิ่งที่พี่ปาล์มจะสอนหนูในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือขนมปังกระเทียมค่ะ
ค่ะ ขนมปังกระเทียมอย่างง่ายนะคะ สอนไม่ยากเลย เดี๋ยวพี่อำสไลด์ขนมปังให้หนูก่อน สัก 2-3 อันนะลูก
นี่คือขนมปังอะไรเหรอคะ
ขนมปังฝรั่งเศสค่ะ นี่หนูก็เอามาสไลด์ ให้ชิ้น เท่าที่เรากินนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำเนยกันลูก ส่วนผสมในการทำเนยนะคะ ไข่มุกก็มีเนย มี
กระเทียมค่ะ
ใช่ แล้วก็มี
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอคะ
อันนี้เรียก อันนี้ที่พี่ปามใช้จะใช้ Italian herb นะคะ ซึ่งจริงๆเราใช้ herb อะไรก็ได้ แต่ขอเป็น herb ที่เป็นอบแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมนะลูกลองดมไหม
อ่าค่ะ
เดี๋ยวไข่มุกมาช่วยพี่อำทำกระเทียม หนูอยากทำอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค นี่เราทำอย่างนี้ ระวังมือมากๆนะคะ ที่พี่อำใช้อันเล็กลูก หนูก็ได้ค่อยๆทำ เห็นไหม ลองทำดู
ได้ค่ะ
ค่ะ โอเค ได้ละ ได้ยินเสียงละ แล้วเลื่อนมือให้ออกมานิดนึง ถูกต้องค่ะ
แล้วไอ้พวกนี้ล่ะคะที่มันติดอยู่อะค่ะ
นี่ ใช่ แล้วก็เอาไว้ใส่ในนี้เพื่อที่เราไปทำอาหารอย่างอื่นได้อีกนะคะ แล้วพี่อามก็ใส่ herb ไป คนให้เข้ากัน ลองดมดิหนูว่ากลิ่นได้หรือยัง หอมไหมคะ
หอมแล้วค่ะ
โอเค คนให้เข้ากันลูก
เหมือนครีมที่เอาไว้กินกับขนมปังเลยค่ะ
<laughs> เนยเป็นเนยเหมือนกันลูก ทีนี้เราก็ มาทาเหมือนเราทำแซนด์วิชเลยค่ะ
ค่ะ น้องไข่มุกขอทำบ้างได้ไหมคะ
ได้เลย ที่เหลือเป็นของหนูเลยค่ะ 4 ชิ้น
อ๋อ
<laughs> งานหนักไปไหมคะ
ฮือไหมคะ
โอเค อย่างนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปอบ 15 นาทีนะคะ แล้วผลลัพธ์มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ
ไข่มุกวันนี้เรากินอาหารที่ทำมาจากไข่เยอะแล้วนะลูก เรายังไม่มีเครื่องดื่มเลยอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อามจะมาสอนหนูทำเครื่องดื่มนะคะ เพื่อสุขภาพกัน ค่ะ
ค่ะ
หนูรู้ไหมว่าอะไร
ไม่รู้ค่ะ
โอเค คือพี่อามกำลังจะทำสมูทตี้นะคะ สมูทตี้อันนี้มีส่วนประกอบคือ ง่ายมากเลยหนูต้องรู้จักอยู่แล้ว
สับปะรดค่ะ กล้วยค่ะ
กล้วยแช่แข็ง สับปะรดแช่แข็งนะคะ แล้วก็
อะโวคาโดค่ะ
ใช่ ไข่มุกบอกพี่อามว่าไข่มุกชอบกินอะโวคาโดหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าถ้าเราใส่อะโวคาโดในเครื่องดื่มที่เป็นสมูทตี้เนี่ยเด็กๆจะทานง่ายหรือเปล่า ส่วนที่จะทำให้มันปั่นง่ายขึ้นนะคะ ก็คือเราจะใส่น้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะคะ เด็กๆจะได้โพแทสเซียมนะคะ แล้วก็ได้แคลเซียมด้วยค่ะ ใส่เลยลูก หนูมา
ใส่หมดเลยไหมคะ
ใส่หมดเลยเหมือนเดิม ไม่มีการชั่งตวงวัดใดๆ
โอเคค่ะ
ในสับปะรดนะคะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
จะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่ช่วยย่อยโปรตีนเล็กๆนะคะ ทำให้การดูดซึมได้ดีนะคะ
ต่อไปกล้วยค่ะ
กล้วยให้พลังงานตามธรรมชาติเลยลูก และทำให้เราอิ่มด้วย อะโวคาโด
อะโวคาโดค่ะ
ควักอะโวคาโด
ต้องใช้เยอะไหมคะ
หนูไม่ชอบกินใส่น้อยๆก่อนก็ได้ อะโวคาโดนะคะ เป็นไขมันดีนะคะ บำรุงตับไตนะคะ นี่ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวลงไป
น้ำมะพร้าว
นี่น้ำมะพร้าวลงไปนิดนึง เอาให้แค่ท่วมผลไม้ก็พอนะลูก
น้องไข่มุกชอบกินน้ำมะพร้าวมากเลยนะคะกับคุณพ่อ
ดี หนูได้โพแทสเซียมธรรมชาติเลยลูก ดูดซึมได้ดีด้วย ถ้ามาจากน้ำมะพร้าวนะคะ โอเค เรามาปั่นกันเลยดีกว่า เปิด
เปิดขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
เสียงดังนิดนึงนะ
เสียงดังมากเลยค่ะ
ได้นะ ใช่ พี่อามจะบอกว่าถ้าเราชอบกินเย็นจัดใส่น้ำแข็งลงไปนิดนึงก็ได้นะลูก ใส่น้ำแข็งตอนปั่น
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราลองมาชิมซ
ได้กลิ่นกล้วยิชัดมากเลยค่ะ
ใช่ เรามาดูซิว่าเด็กที่ไม่กินอะโวคาโดไม่ชอบกินอะโวคาโดอันนี้จะกินได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะไม่มีกลิ่นอะโวคาโดแล้วก็ไม่มีรสของอะโวคาโดด้วยค่ะ มีกลิ่นกล้วยเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วอะโวคาโดเนี่ยช่วยเรื่องความมันนะลูก อย่าไปกลัวเรื่องการกินอะโวคาโด อะโวคาโดเป็นไขมันดีที่หาได้ง่ายในตลาดทั่วไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องจำไว้เลยนะว่ากินอะโวคาโดไม่มีกลิ่นนะลูกแถมคุณค่าทางอาหารมากๆด้วยค่ะ ไข่มุกจำได้ไหมตอนต้นของรายการที่เราทำไข่เยอะๆอะลูก
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาบอกวิธีกับเพื่อนๆที่บ้านว่าเปลือกไข่เราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ คือเปลือกไข่เนี่ยถ้าเราเอามาแกะทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไปใส่ใน ต้นไม้ได้เลยนะลูก ต้นไม้ก็จะได้แคลเซียมกันหอยทากได้ด้วย หรือว่าเราจะเอาไปตำก็ได้ ใช่ เอาไปตำก็ได้ถ้าตำปุ๊บเนี่ยต้นไม้จะได้แคลเซียมดูดซึมได้เร็วกว่า
ค่ะ น้องไข่มุกขอช่วยด้วยได้ไหมคะ
ส่วน ได้ลูกหนูใส่ไปเลยหนูใส่ลงไปรอบๆต้นไม้เลยนะลูกต้นไม้ของบ้านพี่อามจะได้มีแคลเซียมด้วย
ได้ค่ะ
ไข่มุกจำได้ไหมลูกว่าวันนี้ที่เราทำอาหารด้วยไข่มากมายเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง
จำได้ค่ะ ก็จะมี
อันดับแรก
Omelette ค่ะ
Omelette
แล้วก็มีอันที่สองนะคะ คือไข่กระทะค่ะ
ใช่ อร่อยแล้วก็ง่ายด้วย
ใช่ค่ะ อันที่สามนะคะ ก็คือขนมปังกระเทียมค่ะ
ใช่ ยิ่งง่ายยิ่งกว่า2อันแรกอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันที่4
ก็คือสมูทตี้ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ อร่อยง่ายๆได้ประโยชน์ด้วยนะคะ อย่างน้อยเราก็มาช่วยไข่มุกให้กินอะโวคาโดอย่างง่ายกันมากขึ้นค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ปาหวังว่าวันนี้ที่ปามสอนไปทั้งหมดจะง่ายสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็หัดไปลองทำดู มีอะไรก็ส่งข้อความหรือ inbox มาได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ
Sanook Cook สนุกคิดค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย